สวัสดีจ้า Mem สินจ้าทักทายเช้าวันหยุดวันอาทิตย์ที่ 31 สิงหาคมนะคะ ทุกคนก็มาสรุปภาพรวมราคาทองคำข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำและรายงานราคาทองประจำวันนี้ ภาพรวมราคาทองในประเทศสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 950 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 51,600 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 52,600 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 32.33 ถึง 32.54 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ภาพรวมทองคำสปอตสัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นรวม 2.24% เมื่อเทียบสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างสัปดาห์มีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 3,351.410 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์สูงสุดที่บริเวณ 3,454.060 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์โดยทองคำได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐรวมถึงความกังวลความเป็นอิสระของธนาคารกลางสหรัฐเฟดหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศปลดนางลิซ่าคุกหนึ่งในผู้ว่าการธนาคารกลางสหรัฐเฟดออกจากตำแหน่งท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนกันยายนสัปดาห์หน้า 1-5 กันยายนมีข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐให้ติดตามอย่างเข้มข้นประกอบด้วยตัวเลขการจ้างงานประจำเดือนสิงหาคมโดยเฉพาะตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของสหรัฐอัตราว่างงานรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงซึ่งเป็นข้อมูลที่เฟดให้ความสำคัญนำไปใช้ประกอบการพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยนอกจากนี้นะคะติดตามการเปิดเผยดัชนี PMI ภาคการผลิตภาคการบริการของสถาบัน ISM ประจำเดือนสิงหาคมยอดคำสั่งซื้อสินค้าจากโรงงานประจำเดือนกรกฎาคมตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ประจำเดือนสิงหาคมดุลการค้าประจำเดือนกรกฎาคมจำนวนผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์รวมถึงการกล่าวสุนทรพจน์ของกรรมการเฟดหลายท่านเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 3,441 ดอลลาร์ 3,431 ดอลลาร์ 3,423 ดอลลาร์ 3,415 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 3,402 ดอลลาร์ 3,391 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 3,454 ดอลลาร์ 3,461 ดอลลาร์ 3,470 ดอลลาร์ 3,481 ดอลลาร์และ 3,494 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองประจำวันนี้นะคะซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์ไม่มีการประกาศราคาจากสมาคมค้าทองคำจะใช้ราคาของวันเสาร์ที่ผ่านมาทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 52,500 บาทขาย 52,600 บาททองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 51,453 บาท 4 สตางค์ขาย 53,400 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำซึ่งเป็นราคาประจำวันเสาร์และก็เป็นราคาของวันอาทิตย์นี้ด้วยนะคะ แม่สิงก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นไงบ้างแม่สิงก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะขอบคุณค่ะ